แม่ยายนภัสอยากกินขนม
นี่ครับ ขายแม่ใหญ่อยู่นี่เด้อ จักบาทแล้วหนู
5 บาทค่ะ เดี๋ยวยาย ของที่ยายหยิบมามีซ้ำนี่บ่
ก็มีซ้ำนี่
อีกแล้วได้ยาย
อีกแล้วอีหยัง
หนูเห็นได้ว่ายายเฮ็ดอีหยัง ยายเอาของมาคืนหนูเลย ในกระเป๋าอะเอาขึ้นมาเลย
ยายขอโทษ ยายบ่มีเงิน หลานยายก็หิว
ยายอย่าสิเอาความจนมาอ้าง แล้วก็มาลักของแบบนี้ก็บ่ไหวเด้อยาย หนูต้องเฮ็ดงานกว่าสิได้เงินแต่ละบาท
ยายขอโทษเด้อหนู ต่อไปยายสิบ่เฮ็ดจั่งซี้อีกแล้ว
ยายก็เว้าแต่คำเก่าๆ แต่ยายก็บ่เคยกลับโต เดี๋ยวหนูสิไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ให้เอิ้นตำรวจมาเอาโตยายไป
ถึงกับแจ้งตำรวจเลยบ่หนู ยายก็เอาของน้อยๆ หนึ่งตั่ว
เดี๋ยวหนูสิโทรบอกผู้ใหญ่บ้าน ให้มาฟังก่อนว่าลูกบ้านลาวเป็นแนวนี้ ผู้ใหญ่บ้านบ่คะ สวัสดี
อ้าวสวัสดีครับผม ไสเพิ่นลักอิหยังแหน่เนี่ย
กล้องอยู่โต๊ะนี่ล่ะค่ะผู้ใหญ่นี่
นี่บ่ อู้ของหน่อยๆนึง มันเป็นจักบาทอะไรนั่นน่ะ
เทื่อนี้มันบ่ได้หลายดอกแค่93 บาท
แค่93 บาท เดี๋ยวเฮาจ่ายเอง นี่ต้นเด็กหน่อยอะ แค่บ่จักบาทบ่น่าแจ้งความกันดอกเว้ยส่ำนี้
ผู้ใหญ่แค่93 บาท แต่ยายเราเฮ็ดผิดเด้ มื้อนี้ผู้ใหญ่จ่ายให้แล้วผู้ใหญ่กล้ารับประกันบ่ว่ายายเราสิบ่มาลักของอีก จั่งใดหนูก็ต้องแจ้งความ เอาให้เข็ดไปเลย
แม่ค้าร้านนี้มันคือใจร้ายใจดำแท้ รุ่นสิบ่มาซื้อของนำหมวนจักเทื่อพุ่น
เทื่อแรกยายก็ลักไป1,000 กว่าบาทหนูก็ให้อภัย แล้วก็ตักเตือนว่าทีหลังอย่าเฮ็ดอีก แล้วก็บ่ได้แจ้งความอิหยังเพราะว่าหนูสงสาร
อุ๊ย
แต่นี่กลับมาลักเทื่อที่สองเทื่อที่สามเอาความจนเอาความน่าสงสารมาอ้างจั่งซี้ก็บ่ไหวดอก
ลักขนาดนี้แม่นข่อยก็บ่ไหวดอกเขาทำงานสุจริตแล้วพากันมาหาลัก เอาง่ายๆแบบนี้บ่ผ่านบ่ผ่าน
ถ้าหนูว่าจั่งซั้นเฮาก็ขัดบ่ได้ ถ้าสิอยู่นำกัน แล้วบ่พากันรักษากฎหมาย บ้านเมืองก็สิวุ่นวาย ยาย ผมช่วยบ่ได้เด้อ ยายเฮ็ดเจ้าของเองเดะนี่ ถ้ายายเลาถูกจับไผสิเบิ่งหลานเลาล่ะ
ก็ต้องให้ญาติเพิ่นล่ะมาช่วยกันเบิ่ง หนูว่าให้ตำรวจช่วยเอายายไปปรับพฤติกรรมก่อน คันยายแก้บ่ได้ยายก็สิเป็นจั่งซี้ไปตลอด มันก็สิบ่ไหวเดะ
มันแม่นคำโตเว้านั่นล่ะ
ถ้าปล่อยให้หลานอยู่กับยายแบบจั่งซี้แล้วหลานซึมซับพฤติกรรมของยายในทางที่ผิด แบบจั่งซี้มันสิบ่แย่บ่
น้ำพับสัญญาสิบ่ลักของ ต่อ ไปน้ำพับสิจ่ายเงินน้ำพอน้ำพับอย่างตำรวจ
อาจสิแนมเบิ่งว่าใจร้าย แต่กฎหมายคือกฎหมายเด้อยาย ยายเคยเฮ็ดผิดเทื่อหนึ่งแล้ว เขาก็ให้อภัย แต่ยายยังมาเฮ็ดผิดซ้ำอีก ผมก็ต้องดำเนินเรื่องตามที่เขาว่าเด้อยาย
ถือว่ายายขอร้องเถอะ อย่าแจ้งตำรวจเถาะ ยายสิปรับปรุงตัวเองดอกลูก
บ่แจ้งบ่ได้ดอกยาย จั่งใดหนูก็ต้องแจ้งความ แต่ว่าหนูสิเอาเรื่องยายให้เบาที่สุด เพื่อตำรวจสิได้หาหน่วยงานมาช่วยแก้พฤติกรรมของยายได้ วันที่ยายกลับมา หนูหวังว่ายายสิเป็นคนใหม่ สิเป็นตัวอย่างที่ดีให้หลานได้
เดี๋ยวกลับมาสิหางานให้เฮ็ด เพื่อสิมีเงินเลี้ยงหลาน ส่วนหลานเดี๋ยวผมสิพาไปฝากกับพี่น้องเจ้าไว้ดอกเด้อยาย